สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาดู ศูนย์การเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ฐานเกษตรพอเพียงนะครับ ก็มีกิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกนะครับ มีบ่อปลาดุก นะครับบ่อปลาดุก มีการปลูกผักข้างในนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ อันนี้เป็นไก่พัน พันไข่นะครับ ไก่พันไข่ประมาณยี่สิบตัวนะครับ ก็จะให้อาหารให้น้ำนะครับ ไก่พันไข่นะครับ ใช้ในโครงการอาหารกลางวันนะครับก็จะนำไข่ที่ได้นะครับนำไข่ที่ได้ไปให้โรงอาหารนะครับอันนี้คือโครงการเกษตร เกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับก็จะมีอันนี้ปลาดุกเพิ่งเอาลงนะครับ มีสองบ่อนะครับมีสองบ่อ ก็ บ่อละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบตัวนะครับ มีสองบ่ออันนี้เพิ่งเอาลงยังไม่ได้เอา ยังไม่ได้เอาพืชน้ำมาใส่นะครับเดี๋ยวต้องรอเอาพืชน้ำมาใส่ นะครับ สองร้อยห้าสิบตัวอันนี้ รุ่นที่แล้วขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วโตไปแล้วอันนี้เป็นรุ่นรุ่นที่สองเพิ่งเอามานะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับเป็นฐานเรียนรู้ของการเลี้ยงปลาดุกนะครับ ก็จะได้พานักเรียนมาเรียนรู้แล้วก็จัดเวรยามมาให้อาหารนะครับแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงที่ตรงนี้นะครับ เป็นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับของโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับก็จะมาเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกนะครับการเลี้ยงไข่ไก่ไข่พันไก่ ไข่ไก่พันไข่นะครับแล้วก็จะมีการปลูกผักไร้ดินนะครับปลูกผักไร้ดินอันนี้ อันนี้หมดรุ่นแล้วนะครับปิดเทอมเพิ่งเปิดเทอมมาใหม่ก็จะทำการปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแปลงเกษตรที่ปลูกกับดินอีกอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้มาดูปลาดุกครับ เพิ่งเอาลงนะครับเพิ่งเอาลง ดูครับ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องต้องเอาพืช น้ำมาใส่ พืชน้ำพวกจอกพวกแหนมาใส่นะครับ อันนี้ก็มีหัวอาหาร นะครับสำหรับปลาดุกนะครับแล้วก็ ของไก่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ ตัวนี้จะออกไข่ประมาณ สิบห้า สิบหก ฟองนะครับ เป็นอย่างมากก็จะได้เป็นอาหารทุกวันนะครับ ทุกวัน นะครับ อันนี้เป็นแปลงเกษตร โครงการเกษตรนะครับ เพื่ออาหารกลางวันนะครับ จริงๆแล้ว เพื่ออาหารกลางวันนั้นเป็น เป็นปัจจัยรองเป็นเหตุผลรองครับ เหตุผลหลักๆก็คือต้องการให้เด็กได้ฝึกการเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้การทำการเกษตรนะครับ การอยู่แบบพอเพียงนะครับ นะครับ ก็จะมีไอ้ตัวนี้มายุ่งไป นะครับ ก็จะมายุ่งก็ต้องทำที่ปิดมิดชิดนะครับ ทำที่ปิดมิดชิดสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นฐานการเรียนรู้นะครับ ฐานการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ การเรียนรู้การปลูกผัก นะครับ ปลูกผักไร้ดินนะครับ ที่ปลูกผักแบบมีดินแปลงเกษตรก็จะอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ การเลี้ยงปลาดุกนะครับ แล้วก็การเลี้ยง ไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ฝึกความอดทนนะครับ ฝึกความรับผิดชอบ นะครับ ฝึกหลายๆอย่างสำหรับนักเรียนนะครับ การทำงานเป็นกลุ่ม การทำงานเป็นทีมนะครับ ฝึกเรียนรู้ไว้เป็นอาชีพติดตัวนะครับ อันนี้ก็ต้อง ปิดให้มิดชิดนะครับ ปิดให้มิดชิดนิดนึงนะครับ กันหมาเข้ามานะครับ กันหมาเข้ามา รอบรั้ว ขอบชิดนิดนึงนะครับ ก็จะมี ฐาน นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ